สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับวันนี้เราจะไปดูทัวร์นาเมนต์ของเด็กอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีกันบ้างนะครับจริงๆก็ไม่เด็กแล้วนะครับฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับสโลวาเกียครับจะเจอกับสเปนนะครับวันนี้เวลา ห้าทุ่มครับรอบแบ่งกลุ่มครับกลุ่มนี้อยู่ในกลุ่ม เอ ครับสโลวาเกียได้สิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพการแข่งขันนะครับส่วนสเปนนี่เข้ารอบมาด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มในรอบคัดเลือกนะครับ อุ่นเครื่องล่าสุดครับเมื่อเดือนมีนาคมนะครับเจ้าภาพเนี่ยแพ้ฝรั่งเศสมาศูนย์ต่อสี่ครับส่วนสเปนในเกมล่าสุดเมื่อเจ็ดมิถุนายนครับพวกเขาแพ้ยูเครนมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะฮะน่าสนใจครับที่เจ้าภาพไม่มีเกมอุ่นเครื่องก่อนทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับก็ล่าสุดก็ย้อนไปนู่นเลยนะครับยี่สิบห้ามีนาคมตามโปรแกรมปกตินะครับตัวผู้เล่นที่น่าจับตามองของเจ้าภาพนะครับโทมัสแจมเบอร์นะครับแล้วก็โทมัสซุสลอฟครับสองคนนี้ก็จะคอยปั่นป่วนแผงหลังได้ดีนะครับฝั่งสเปนก็จะมีมัตเตโอโจเซฟครับแล้วก็เดียโกโลเปสปีกจากบาเลนเซียที่ซีซั่นนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากนะครับยิงไปแล้วสิบสามประตูให้กับบาเลนเซียซีซั่นนี้นะครับแนวต้านนะครับออกมาเป็นทางฝั่งสเปนที่เป็นต่ออยู่ค่อนข้างมากนะครับสโลวาเกียจะได้รับแรงเชียร์จากแฟนบอลเจ้าถิ่นอย่างแน่นอนครับแต่ก็ต้องเจอกับทีมกระทิงหนุ่มที่มีแนวรุกดุดันและก็ฟอร์มโดยรวมครับดูเหนือกว่านะครับเกมนี้จะเป็นเกมที่เปิดแลกกันอย่างสนุกครับและสุดท้ายครับเป็นสเปนที่จะปิดจ็อบเกมเปิดสนามได้สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นคุณนี่เชียร์สเปนนะครับสำหรับสมาชิกเจาะลูกหนังนะครับอย่าลืมนะครับเรามาทายสกอร์คู่นี้กันนะครับว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับและมีใครเป็นผู้ทำประตูในเกมนี้บ้างนะครับทายเข้ามากันนะครับ